สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชาติ ไชยศาสตร์ นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ HumanBook เรื่องนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคำผญานะครับ เรื่องเล่าขำๆคำผญากับครูเลขนะครับ ซึ่งเนื้อหาในเล่มนี้ก็จะมีเกี่ยวกับที่มาและความสำคัญของคำผญานะครับคำผญาหรือคำผญาเนี่ยเป็นภาษาลาวนะครับ ซึ่งมีแหล่งกำเนิดมาจากพระราชวังหลวงพระบางคำผญาเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมานานแล้วนะครับ หลายร้อยปีกำเนิดมาตั้งแต่สมัยบรรพกาลและโดยมีเรื่องเล่านะครับที่มีความสำคัญในการนำเอาคำผญาเนี่ยมาใช้ในการดำรงชีวิตของชาวอีสานในสมัยก่อนนะคะซึ่งคำผญาเนี่ยก็มีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะคะก็คือผญาอวยพรผญาปริศนาภาษิตผญาคำสอน และก็ผญาเกี้ยวพาราณสีนะคะแล้วคำผญาเนี่ยจะเกี่ยวกับครูเลขหรือว่าครูคณิตศาสตร์อย่างไร นักศึกษาวิชาชีพครูคณิตศาสตร์จะมาเล่าอะไรเกี่ยวกับผญาปรัชญาอันล้ำค่าของชาวอีสาน โดยขอยกตัวอย่างนะคะการบวกเลขของจำนวนนับที่เรียงติดกันตั้งแต่ 1 จนไปถึงจำนวน n นะคะซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่คนโบราณเนี่ยเขาจะสอนลูกสอนหลานว่า 1 บวกเข่าของเก่ามาคูณ 2 หารตัดขาดลงเป็นบันนะครับนั่นก็หมายถึงสูตร n คูณ n บวก1ส่วน2นั่นเองครับ เรื่องราวเล่าขานนานนมน่าทึ่งแก่นักศึกษาวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาในการนำเอาวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวอีสานมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ทุกท่านครับทุกท่านจะน่าตื่นตาตื่นใจมากไปกว่านั้นหากนักศึกษาวิชาชีพครูคณิตศาสตร์เป็นคนเล่าโดยหนังสือในลักษณะแบบนี้ยังไม่มีตีพิมพ์ที่ไหนครับโดยทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ใน HumanBook หนังสือมนุษย์เรื่องเล่าขำๆคำผญากับครูเลขโดยสิทธิชาติ ไชยศาสตร์ขอบคุณครับ